ก็สวัสดีครับก็มาดูไอ้ตัวนี้กันนะครับ เป็นกีตาร์ที่น่าจะใกล้จะเสร็จโดยสมบูรณ์แล้ว ก็ที่บอกว่าจะใส่ตัวนี้เป็น tremolo นะครับ ก็ใส่ tremolo เป็น Floyd Rose นะครับ ตัวนี้เป็น Floyd Rose ยี่ห้อ ทาเคอุชินะครับ เป็นของ Charvel เลย Charvel ญี่ปุ่นนะครับ ก็พี่ชายเขาให้มานะครับ ผมก็เจาะด้วยมือเลยนะ วิธีการเจาะก็คือทาบระยะจาก tremolo เดิมที่มันเจาะเป็นแบบ 6 เสาไว้นะครับ ก็เล็งจาก ตรงนี้เลยนะ แนวนี้ให้เข้ากับโพนี้นะ แล้วก็ mark ด้วยตาเลยนะครับ ก็ได้ระยะมาค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เพราะทำให้ระยะสายห่างตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ สังเกตได้ว่ามันมีการเยื้องศูนย์ของ tremolo อันเก่าที่กีตาร์ทำมานะครับ เพราะฉะนั้นอย่านอนใจกับกีตาร์ที่เราซื้อมานะครับ ให้สังเกตดูดีว่าตรงนี้มันวิ่งผ่านกันไหม นะหมุดตรงนี้กับสายเนี่ย ซึ่งระยะพาดของตรงนี้มันจะต้องตรงนี้แล้วเล็งตรงนู้นมันเข้าตรงนู้นนะครับ ถ้ามาเยื้องเนี่ยมันแก้ยากแล้วล่ะครับ เพราะว่าลำดับการเซตงานหรือประกอบกีตาร์ของเขาเนี่ยอาจจะพลาดตรงที่ว่า ไปใส่ตัวนี้ก่อน แล้วเข้ามาใส่ตัวนี้ทีหลัง เป็นงั้นไป จริง ๆ แล้วมันต้องเซตตัวนี้ก่อนนะครับ เซตแนวสายแนวคอก่อน กับ tremolo กับ bridge นี้ก่อน แล้วถึงจะมาขยับตัวนี้ใส่นะครับ จะสังเกตว่าเวลาเขาเจาะมาเนี่ยคือมัน เวลามันขึ้นรูปเนี่ยมันใช้เครื่อง milling นะฮะ เครื่องคว้านแล้วก็เข้าระยะที่เขายึดไว้ตามแบบเลย ทีนี้มันเกิดการเยื้องศูนย์หรือเกิดการ error หรือเกิดการทำงานที่มีความคลาดเคลื่อนนิดๆนะมันทำให้ตัวนี้มันเสียไปเลยนะกีตาร์ก็เขาก็ขายกันอย่างนั้นนะฮะเราก็ไม่รู้ก็ไปซื้อกันมานะครับ ไอ้โมตัวเนี้ยสั่งตัวเล็กมามันได้ตัวใหญ่มา ผมสั่งผิดเองนะฮะ ก็สายมันอย่างนี้แหละฮะ เข้าท่าดี ตัวนี้ ผมงอไปนิดนึงเพราะเพื่อจะหลบตัวนี้แล้วก็มันไกลตรงนี้นิดนึงเวลาเราขยับนี้ไปโดน volume เนี่ย ขยับนี้ก็คือทำใช้ปลายนิ้วเนี่ยโดนตรงนี้มันก็สามารถที่ปัดขึ้นปัดลงได้ แต่ถ้ามันตรงๆนี้มันโอ้มันนี้มันมาโดนตรงนี้นะฮะบางทีตรงนี้ก็เล่นๆอยู่มันเอาเสียงหายนะต้องมาหมุนไม่ทันอีกนะครับ ก็งอไปเลยนะกีตาร์ใช้งานไม่ได้ซีเรียสอะไร สำหรับ สีเนี่ยนะครับมีน้องๆถามมา บอกว่า ทำยังไง Pouring เทคนิคเนี่ยก็คือเทเป่าด้วยความหนืดของสี ให้มันแตกตัวบนความชื้นที่ยังเปียกชื้นอยู่ ไม่มากนะครับ เพราะถ้าชื้นมากกีตาร์คุณก็จะเปียกมากนะครับ ก็ยังดีกว่าเอาไปจุ่มในน้ำทำ swirling แบบใช้สีน้ำมันนะครับ สีนี้เป็นสีอะคริลิกโปร่งนะ ทำให้ character ของกีตาร์เนี่ยไม่สูญเสียไปมากไปกว่านั้นนะครับในการทำสีนะครับ ก็เหตุผลของการทำสีเพราะว่าไม้มันไม่สวยนะ body ตัวนี้ตามคาดนะเป็นไม้ Swamp Ash เลย แต่ว่าเป็นไม้ Swamp Ash ที่อายุน้อยนะครับ มันก็จะมีความชื้นมียางที่ออกมาตามลายมันนะครับ สังเกตว่าบางกีตาร์หลาย ๆ ตัวที่ผมแกะเนี่ยสีไป ยางของมันไปกองอยู่ตรงด้านล่างเลยดำปึ๊ดเลยนะไปกองอยู่ตรงส่วน แทนที่มันจะไปกองตรงลายวงปีของมันนะครับ ก็จะทำให้เกิด swamp ที่สวยงาม swamp เนี่ยจริงๆแปลว่าในศัพท์หลายๆหลายหลายหลายวิชาการก็ไปใช้กันหลายที่ ถ้าคำว่า swamp นี่ก็แปลว่าหนองน้ำนะ swamp ash คือ ไม้ ash เป็นหนอง <laughs> ประมาณนั้นนะ ผิวก็เหมือนกันนะ swamp อะไรต่างๆเป็นหนองพุพอง นะ อ่ะฟังเสียงมันดีกว่า ปิกอัพนะฮะ humbucking 5สายทั้ง2ตัวนะครับ ผมใช้ selector 5ทางต่อนะครับ พอดี selector 5ทางก็เลยได้ไอเดียว่า ตัวนี้ต่อธรรมดาเป็น humbucking ตัวบนต่อธรรมดาเป็น humbucking เอาสวิตช์ตัดคอย ที่พันไว้นี่นะฮะมาเชื่อมต่อในขาเหล่านี้ จึงได้แก๊กที่4เป็นซิงเกิลตัวนี้ตัดคอย ไม่มีสวิตช์ตัดคอยนะใช้ selector 5ทางเลย แก๊กที่2 1 2นะฮะไม่รู้อันไหน1นะอันนี้1แล้วกันนะ1 2เป็นตัดคอยตัวนี้นะครับจะไม่มีแก๊กผสมระหว่าง2ตัวนี้ใช้เสียงตัดคอยเล่นเลยนะครับมาถึงนี่ก็คือตัดคอยตัวนี้มาถึงนี่ก็เป็นตัดคอยตัวนี้นะครับอ่ะลองฟังเสียงกันดู คอนี้ก็ scallop เองตัวนี้ไม่ล็อกน็อตนะ ใช้วิธีความไวในการจูนด้วยมือเอานะขี้เกียจซ้อแล้วฮะพอแล้วทำแค่นี้พอนะครับเพราะใช้งานนะครับอ้าวลองดู humbucking ตัวนี้มันถูกถอดเบ้าออกไปไม่รู้ใครพี่เขาคงได้มาแบบนี้แหละฮะจริงๆมันจะต้องมีเบ้าล็อกแล้วก็มี knob cover หมุนเข้าไป ตัวฐานเนี่ยถูกถอดออกไปนะครับ สั่งมาแล้วฮะเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนใส่ให้มันสมบูรณ์นะครับตัวนี้ใช้งานยังดีอยู่เลยทุกอย่างยังโอเคหมดนะครับน่าจะ20-30 ปีแล้วมั้งไอ้ ขันโยกตัวนี้ฮะ ลอง single coil ตัด ลอง single coil ตัวนี้พอขึ้นมาบน2 2 2แก๊กเนี่ยแก๊กกลางกับแก๊ก4เนี่ยมันจะเป็นค้างอยู่ที่ตัวนี้นะฮะเพราะว่าสวิตช์มันขามันไปอยู่ตรงนั้น เห็นไหมฮะ เสียงเป็นซิงเกิล อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้มันเป็นซิงเกิลตัวนี้ อันนี้อ่ะเป็นซิงเกิลตัวนี้ นะโยกก็ยังเสียงก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น single coil เหมือนกันตัวนี้ตัดคอยนะพอตัวบนปุ๊บเป็น humbucking เสียงมาเต็มเลย เล็บก็ยาวๆนะ นี่สีนะฮะไม่ใช่ขี้เล็บนะฮะ ตัวล่างก็จะดังมากเป็น DiMarzio Alnico 5สายทั้งคู่ครับ อ่ะฟังเสียงแตกกัน จากตู้แอมธรรมดานะ Yamaha AR 1500 นี่แหละ ตัดคอย นะตัดคอยตัวนี้ นะครับ humbucking ตัวล่าง ตัวบน เสียงบ้องบ้องนะ ดังนั้นตัดคอยตัวนี้จะเพราะกว่า ครับขอบคุณมาก ใช้งาน ข้างหลังเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง เรียกมันว่าเจ้าตัวเงินตัวทอง เอาสีทองลงนะทีแรกว่าจะเอาสีเงินลงนะเอาไว้ใช้งานนะเราตั้งชื่อเขาจริงๆนะฮะ แกะมามันมีรอยบุ๋ม สวยทีเดียวชอบนะ ขอบคุณครับ